โรงพยาบาลศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น เป็นหน่วยบริการสุขภาพ มุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย โดยแบ่งการให้บริการออกเป็นคลินิกดังนี้ แผนกหอผู้ป่วยนอกได้แก่ 1. คลินิกฝากครรภ์ ฝากครรภ์ฟรี คัดกรองภาวะดาวน์ซินโดรม โดยมีสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ 2. คลินิกนรีเวช บริการวางแผนครอบครัว บริการ IUI ในผู้มีบุตรยาก คุมกำเนิด ตรวจโรคทางสูตินรีเวช 3. คลินิกเด็กดี ตรวจพัฒนาการให้บริการวัคซีนในเด็ก 4. คลินิกนมแม่ ให้บริการและคำปรึกษาสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาในการให้นมบุตร 5. คลินิกวัยรุ่น บริการ OSCC เพื่อนใจวัยรุ่น ทุกปัญหาปรึกษาได้ 6. คลินิกส่งเสริมสุขภาพ ตรวจสุขภาพประจำปีวัยทำงานและผู้สูงอายุ บริการวัคซีนในผู้ใหญ่ ให้บริการทั้งในและนอกหน่วยบริการ NCD คลินิก ดูแลโดยอายุรแพทย์ 7. คลินิกเวชศาสตร์วิถีชีวิต หรือ Lifestyle Medicine Clinic ปรับพฤติกรรมสุขภาพเพื่อป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์วิถีชีวิต 8. คลินิกสุขภาพใจ ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพใจและการจัดการความเครียด ดูแลโดยจิตแพทย์ ร่วมกับนักจิตวิทยาคลินิก 9. คลินิกตรวจการนอนหลับ หรือ Sleep Test ให้บริการตรวจคุณภาพการนอนหลับ ค้นหาภาวะทางเดินหายใจอุดกั้นขณะหลับ รับตรวจก่อนการผ่าตัด 10. คลินิกแพทย์ทางเลือก ให้บริการแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน และกายภาพบำบัด 11. คลินิกทันตกรรม บริการทางด้านทันตกรรม รักษาโรคปริทันต์ แผนกหอผู้ป่วยในได้แก่ 1. ห้องคลอด ห้องผ่าตัด ให้บริการทำคลอดด้วยมาตรฐานระดับพรีเมียม ดูแลผู้คลอดด้วยสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อุปกรณ์ทันสมัย และสถานที่สะอาด 2. หอผู้ป่วยอภิบาลทารกแรกเกิด ดูแลทารกแรกเกิดด้วยมาตรฐานระดับพรีเมียม อุปกรณ์ทันสมัย ดูแลทารกอย่างใกล้ชิด โดยกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ 3. หอผู้ป่วยพิเศษหลังคลอด มีห้องพิเศษรองรับมารดาหลังคลอด สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานบริการ นอกจากนี้เรายังมีศูนย์ 7 ฟิตจิม ศูนย์ออกกำลังกายที่ทันสมัยครบครัน ภายใต้การดูแลของนักวิทยาศาสตร์การกีฬา และมีเดย์แคร์ หรือสถานส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น ที่ได้รับมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ดูแลเด็กตั้งแต่อายุ 3 เดือนถึง 4 ปี มีหลักสูตร 2 ภาษา คือหลักสูตรภาษาอังกฤษ สอนโดยครูต่างชาติ ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น เราพร้อมยืนเคียงข้างประชาชน เพื่อเป็นองค์กรหลักของเขตสุขภาพที่ 7 ในการอภิบาลระบบส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อม เพื่อสุขภาพประชาชน ภายใต้แนวคิด ศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่น ส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี